สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องดอกแก้วนะคะ ต่อจาก EP ที่1นะคะ ต่อไปเราบอกให้เพื่อนๆมาใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะขอคนนี้บ้างค่ะ โอเคเขายอมแล้ว แล้วก็ถามคนนี้บ้างค่ะ เขายอมแล้ว เอ๊ะคนนี้เขาจะยอมเราไหมนะ อ้าว เฮ้ยกระเป๋าตก คนกระเป๋าเราตกอ่ะ โอ๊ยทำไมมุงกันขนาดนี้อ่ะ โอ๊ย ตายตายทุกคน แป๊บนึงนะคะ เขายอมเรา ต่อไปเราขอคนนี้บ้างนะคะ ไป เขามุงเยอะเกินไปอ่ะทุกคนทำไงดีอ่ะ อ้าวไม่มีใครมาเลยงั้นเดี๋ยวเราเอาไปแค่นี้แหละเนาะ โอ้มีคนเยอะเกินไปเปล่าทุกคน เดี๋ยวเราจะ ต้องการ คนเยอะเกินไปทุกคนทำไงดี คนเยอะเกินไปคนเยอะเกินไป งั้นเดี๋ยวเราจะปล่อยเขานะคะ เดี๋ยวเราจะหนีเขาค่ะ เฮ้ยคนเขาเยอะเกินไปเราไม่สามารถนี้ได้ค่ะ คนมันเยอะเกินไปนะคะเราไม่สามารถ เปลี่ยนให้เขาทั้งหมด ทีนึงได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะลองหนีเขาค่ะ เขาคนเยอะเกินไปอะดูดิมาเป็นฝูงเลยทุกคน ทุกคนเหมือนเขาเป็นบ้ากันเลยอะทุกคน เอ๊ะสวนสนุกอยู่ไหนนะทุกคน ทุกคนเคยเห็นสวนสนุกไหมอะ เดี๋ยวไปไหนดีอะทุกคน เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเรา ลงกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่สระว่ายน้ำกันนะคะ
เลยดิ
ไปเลย เรามาโผล่คนเดียวแล้ว เรามาโผล่คนเดียวนะคะ วางกระเป๋าไว้นี่นะคะ ไปดูก่อนนะคะว่ามีใครมาหรือเปล่า ทุกคนนี่มันเหมือนที่โรงเรียนเลยทุกคน เพื่อนเราตามมาแล้วทุกคน ทุกคนทำไงดีอะ ว่ายน้ำแล้วนะ โอ๊ยทีละคนสิเพื่อนๆคนนี้ก่อนแล้วกัน คนนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขากันนะคะ เสื้อว่ายน้ำผู้หญิงคนนี้มั่ง เสื้อว่ายน้ำด้วย คนนี้ด้วย อ้าวไม่ เอาเสื้อผ้าว่ายน้ำด้วยอ้าวคนนี้อ่ะ ต่อไป คนเยอะกันไปเปล่าทุกคน คนเยอะกันไปแล้ว วิ่งหนีไม่ได้อ่ะ งั้นมาอันนี้ ทุกคนมา บอกบ๊ายบายคนนี้ก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย เขาก็ไปละ คนนี้ คนนี้เหรอ บ๊ายบาย โอเค ต่อไปตาคนนี้ เดี๋ยวจะบอกบ๊ายบายเขานะคะบ๊ายบายเสร็จแล้วเราก็จะไปบอกบ๊ายบายกับพวกผู้หญิงข้างล่างนะคะ เอาคนนี้เราไม่บอกมันนะคะ อ้าวแล้ว อ้าว ขึ้นมาสิผู้หญิง อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย เอ้ย ใครมาอยู่บ้าง คนนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากับคนนี้ก่อน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับคนนี้ก่อนนะคะ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาอะ เปลี่ยนเสื้อผ้า มันไหนดีอะทุกคน อ้าว แล้วคนข้างล่างล่ะ ทุกคน คนข้างล่างอยู่ไหน ส่งไปกับคนนี้ดีกว่า บาย บายบายแล้ว ตามมานี่ทุกคน สาวๆ ตามมานี่มาสาวๆ อ่ะ เดี๋ยวฉันจะพาสาวๆ สองคนนี้มานี่เลย เปลี่ยนชุด มา เราจะเปลี่ยนชุดให้กับเขานะคะ งั้นขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็ อุ๊ย พูดผิดค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนล่วงหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน EP 3 นะคะ